สวัสดีครับ วันนี้ก็เป็นคลิปแรกของ channel ใหม่ของผมนะครับ เนื่องจาก channel เก่าโดนสแปม แต่ไม่ใช่เรื่องหาติดลิขสิทธิ์นะครับ เป็นความผิดพลาดของผมเอง ยังไงก็ฝากติดตาม channel ใหม่ด้วยนะครับ อ่ะ เข้าเรื่องกันเลยนะครับ วันนี้ผมก็จะมาพูดถึงเรื่อง ความสัมพันธ์ระหว่างลอกับอาโอคิยิ แน่นอนครับว่าการ์ตูนวันพีชได้มีการดำเนินเรื่องที่น่าสนใจ และทำให้ผู้อ่านได้ประหลาดใจในหลายๆครั้ง และสงสัยกันไหมครับ ว่าลอเองก็เก่งขึ้นหลังจากสองปีก่อน มากขึ้นเลยทีเดียว แถมยังมีฮาคิอีกด้วย ถ้าคิดดูแล้วว่าลอฝึกฝนด้วยตนเอง หรือเก่งด้วยจากประสบการณ์นี่ ก็ไม่น่าจะเก่งขึ้นขนาดนี้ จริงๆแล้วเราอาจจะมีอาจารย์สอนให้เหมือนกับที่ลูฟี่มีราชานรกซิลเวอร์เรลี่เป็นผู้สอนให้นั่นเอง เราลองมาวิเคราะห์และคาดเดาความเป็นไปได้กันดีกว่าครับ คือก่อนอื่นต้องพูดถึงว่า ลอได้เข้าไปเป็นหนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัด และทำไมลอถึงได้ไปเป็น มีเหตุผลอะไร หรือมีการวางแผนอะไรไว้กันแน่ โดยหลังจากที่ลอได้เข้าสู่โลกใหม่แล้ว บางทีอาจจะได้ไปเจอกับอาโอคิยิที่กำลังได้รับบาดเจ็บจากการต่อสู้กับอาคาอินุโดยบังเอิญ ลอจึงช่วยรักษาอาโอคิยิ และบางทีระหว่างการรักษา อาจจะได้รับการคุยอะไรบางอย่างที่เกี่ยวข้องกับรัฐบาลโลก และทั้งสองคนก็อาจจะมีความเห็นร่วมกัน หรือมีผลประโยชน์ร่วมกันก็เป็นได้ แต่ฝีมือลอในตอนนั้นอาจจะยังไม่ถึงขั้นที่ต่อกรกับรัฐบาลโลกได้ อาโอคิยิจึงเป็นครูสอนการต่อสู้รวมถึงการใช้ฮาคิให้กับลอ หลังจากที่ฝีมือลอได้พัฒนาขึ้นมาบ้างแล้ว ก็เริ่มวางแผนและดำเนินการตามโรดแมปของท่านพลเอกประยุทธ์ เอิ่ม ไม่ใช่แล้ว โดยที่ก่อนอื่นให้ลอเป็นหนึ่งในเจ็ดเทพโจรสลัด แต่การที่จะได้เป็นนั้นคือต้องมีสิ่งของแลกเปลี่ยนให้กับรัฐบาลโลก อาโอคิยิจึงช่วยลอโดยการจัดการกับพวกโจรสลัด เพื่อให้ลอใช้พลังของผลโอเปะโอเปะและนำหัวใจให้รัฐบาลโลก และสิ่งที่ทำให้การคาดเดานี้มีเปอร์เซ็นต์ที่เป็นไปได้จริงมากขึ้นก็คือ ลอได้ไปอยู่ที่เกาะพังฮาซาร์ดมาได้สักพักแล้ว และตอนที่โดฟามิงโกจะมาจัดการกับคนที่รู้ความลับของมัน รวมไปถึงสโมเกอร์ แต่เมื่อโดฟามิงโกกำลังจะฆ่าสโมเกอร์ อาโอคิยิก็ได้ปรากฏตัวขึ้น เพื่อช่วยเหลือสโมเกอร์ บางทีอาโอคิยิอาจจะอยู่ที่พังฮาซาร์ดก่อนอยู่แล้วก็เป็นได้ การคาดเดานี้เป็นเพียงการวิเคราะห์เฉยๆ บางทีลออาจจะไม่มีอาจารย์ หรือว่ามีความสัมพันธ์กับอาโอคิยิก็เป็นได้ แต่เนื่องจากการ์ตูนเรื่องนี้มีปริศนาและความลับให้น่าค้นหา และปรากฏมาอยู่เรื่อยๆ ทำให้มันอดคิดไม่ได้จริงๆ ก็ขอขอบคุณมากนะครับ ก็อย่าลืมติดตามกันใหม่นะครับ สำหรับคนที่ติดตามเก่าก็กดติดตามใหม่ได้ช anel นี้นะครับ ส่วนผู้ติดตามใหม่ก็กดติดตามให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ